กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นฐานรากทำให้ชาติยืนยงไร้ทุกเข็ญ เราชาวไทยผดุงไว้ไม่ยากเย็น ทุกคนเน้นสุจริตใจนำไทยเจริญ จากบทร้อยกรองข้างต้นจะเห็นได้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคุณสมบัติของคนดี เพราะความซื่อสัตย์สุจริตเป็นการประพฤติตนไม่เอ็นเอียงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมีความจริงใจ มีความสุจริตกาย วาจาและใจ สังคมไทยในวันนี้เกิดปัญหาความวุ่นวายต่างๆมากมายหลายปัญหา ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ภัยร้ายของความไม่ซื่อสัตย์สุจริตมีมูลเหตุมาจากค่านิยมในการวัดความสำเร็จจากความมั่งคั่งแห่งอำนาจเงินตราและวัตถุก่อให้เกิดพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่ทุจริตกอบโกย ฉ้อฉลและคดโกง ความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นต้นเหตุของความชั่วอื่นๆแต่ถ้าหากเรามีใจที่สุจริตก็จะเกิดแต่สิ่งที่ดีตามมาอาทิเช่น ถ้าข้าราชการนักการเมืองสุจริตก็จะไม่มีช่องทางให้ผู้อื่นอาศัยประโยชน์ และถ้าเด็กๆมีความซื่อสัตย์สุจริตก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ต้นไม้มีรากแก้วหยั่งลงดินเพื่อยึดเหนี่ยวลำต้นไว้ให้มั่นคงฉันใด รากฐานทางจิตใจอันหนักแน่นในสุจริตธรรมย่อมยังไว้ซึ่งความมั่นคงในชีวิตฉันนั้น การพัฒนาประเทศชาติที่ไม่ต้องลงทุนคือการพัฒนาที่ใจ โดยการปลูกฝังคุณธรรมนำคำสอนของพระพุทธองค์นั่นก็คือศีลห้า มาคอยควบคุมความประพฤติของเราได้ดังนี้ สุจริตใจด้วยศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีละเว้นจากการฆ่าคนเราไม่มีชีวิตสำรองทุกคนจึงต้องหวงแหนชีวิตของตนมากกว่าทรัพย์สินใดๆถ้าทุกคนมีจิตเมตตาต่อกันความเบียดเบียนก็จะไม่เกิดขึ้นสังคมจะอบอวลไปด้วยความรักและความเมตตาปราณี สุจริตใจด้วยศีลข้อที่สอง อทินนาทานา เวรมณี ละเว้นจากทรัพย์สินของผู้อื่นสิ่งของของใครใครก็รักใครก็สงวนไม่ควรทำลายฉกลักปล้นจี้อันจะเป็นการทำลายทรัพย์สมบัติและทำลายซึ่งจิตใจของผู้อื่น สังคมจะไม่มีปัญหาการคดโกงเพราะ เรามีความซื่อสัตย์สุจริต สุจริตใจด้วยศีลข้อที่สาม กาเมสุวิชาจาราเวรมณี ละเว้นจากการประพฤติผิดในการควบคุมตนไม่ให้เป็นคนใจหยาบมากรักเป็นคนรักเดียวใจเดียวสิ่งที่สร้างความสุขให้กับครอบครัวหัวใจสำคัญไม่ใช่สมบัติภายนอกหากแต่เป็นสมบัติภายใน คือความรักและความอบอุ่นในครอบครัว สังคมจะไม่มีปัญหาครอบครัวเพราะเรามีความพอใจในคู่ครองของตน สุจริตใจด้วยสิ่งข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีละเว้นจากการพูดจาโกหกพกลมล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำลายความเชื่อถือของผู้อื่นให้ขาดสะบั้นลงอย่างไม่มีดีเพชรเทียมสักหมื่นเม็ดยังสู้เพชรแท้เม็ดเดียวไม่ได้ คำพูดเท็จแม้หมื่นคำยังสู้คำพูดจริงคำเดียวไม่ได้ สังคมจะงดงามปราศจากการหลอกลวงเพราะเราพูดอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง สุจริตใจด้วยสิ่งข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีละเว้นจากการดื่มสุราและยาเสพติดซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำลายมนุษย์และสร้างความเสียหายให้แก่สังคม เมื่อใดที่สติสัมปชัญญะถูกปกปิดด้วยอำนาจแห่งสุราและยาเสพติดเมื่อนั้นการกระทำย่อมพูดคำพูดย่อมผิดความคิดย่อมบิดเบี้ยว ดังนั้นสังคมจะสุจริตใจเพราะเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราและยาเสพติด หยดน้ำเพียงหยดเดียวไม่อาจกลายเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ได้ฉันใด คนสุจริตเพียงคนเดียวไม่อาจนำพาความเจริญรุ่งเรืองได้ฉันนั้น ถ้าหากเรานำศีลห้า มาคอยปฏิบัติอยู่เป็นเนืองนิด สุจริตใจก็จะนำไทยให้เจริญได้อย่างยั่งยืนค่ะ